จะกินไปไหนอะ
อ้าวไม่ถามรถก่อนเหรอ
ช่างหัวรถแม่งไปดิว่าแต่นายกำลังมีปัญหาใช่ไหมงั้นกูขอแนะนำนี่มันคือร้านขายไอดีแท้ราคาถูกอ่ะรับไป
ตากู โอ้มันสุดยอดจริงเลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไอช็อป MC ร้านขายไอดีแท้ราคาถูกซื้อเลย
เฮ้ย ปะซัง
ฮะ
พี่ดูจากแผนที่แล้วนะสมบัติที่เราต้องไปหาเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าตามมา
ข้างหน้าเหรอ
ใช่แล้วตำนานที่เราอ่านมานี่อันนี้
มันน่าจะจริงใช่ไหมเนี่ย
น่าจริงแหละอันนี้แอบลุงมะขามมาเนี่ยไม่รู้ว่าลุงมะขามไปด่าหรือเปล่าเนี่ยเราฝนตกด้วยไปรีบไปเถอะเร็ว นี่ไงเฮ้ยนี่ไงปะอ๋อทำไมมองแต่แผนที่ลืมมองเลยนี่ไงสมบัติเร็วไปเร็วใช่อันนี้แหละสมบัตินี้แหละ
ต ก ฮะ นี่เหรอ โห
ปาดูนี่ดิอันนี้มันคืออะไรอ่ะมันเหมือน
มันคือแท่นอะไรสักอย่างปะ
ลำโพงไหม เนี่ยดูดิข้างบนเนี่ยบนเนี้ยอันเนี้ยเหมือนลำโพงไหม
ลำโพงเหรอ อะ เหมือนนะ
ใช่ไหมมันคือลำโพงใช่มาเถอะอย่าไปสนใจเลยนี่ไงปลาสมบัติเจอแล้วขุดแล้วได้แล้วขุดปลาช่วยขุดแล้วช่วยขุดแล้วสมบัติโอ้โหเยอะเต็มเลยอ่ะโคตรดีเลย่
นะ โอ้ย ใช โอ้โหเรา
เดี๋ยวนี้มันกล่องอะไรวะเนี่ย
รวยเรารวยแน่ๆ
กล่องอะไรวะ ได้กล่องอะไรมาอันนึงไม่รู้
แล้วลุงมะขามจะไม่ด่าเราใช่ไหมเนี่ย
ไม่ด่าหรอกมั้งเฮ้ยแต่นี่แอบหยิบหนังสือของลุงมะขามมาอ่านเลยเอ้ยแบบไม่ได้อ่านหนังสืออะเพราะที่มันมีเขียนว่าต้องห้ามด้วยนะแต่ว่าไม่ได้อ่านอะขี้เกียจเลยแบบอยากได้สมบัติอะครับไว้ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยนะพาไปคุณไป
มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้
ใช่แหละแต่ฝนตกพี่ว่ามันเป็นลางไม่ค่อยดีเลยนะฝนตกแบบ
อืมจริง
น้ำท่วมอะไรเงี้ยนะแล้วเสานี่มันคือเสาอะไรอะมันได้เป็นลำโพงอะไรสักอย่างนะป่ะเนาะเนี่ย
ใช่ โอ้ว่ะ
เฮ้ยไปกลับบ้านเถอะไป
น่าจะใช่นะเนี่ย
เรามาทางไหนทางนู้น
ไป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 
กลับทางนู้นกัน
ไปทางนู้นเอาไปทางนู้นโอเคไปไปไป
ไป เฮ้ยเดินตั้งไกลกว่าจะถึงหมู่บ้านบ้านเราเนี่ยปาไปเร็วโอ้ไปบอกลุงมะขามเนี่ยเราได้เจออะไรมาบ้างเนี่ยลุงมะขามน่าจะดีใจแบบว่าสุดท้ายเราขโมยของลุงมะขามก็จริงแบบแผนที่อ่ะแต่ในสุดเราก็ได้นี่มาเนาะเราก็ได้สมบัติมา วันนี้ร้านลุงไม่มีคนเลยเว้ยลุงครับ
ว่าไงแรมี่นี่
ลุงผมได้สมบัติมาแล้วลุงแผนที่ที่ผมแอบไปจิกลุงมาในห้องสมุดอ่ะเนี่ยผมได้มาแล้วเนี่ยย่า
ได้
พัมบื้อแซมมี่
หลานรู้ไหมนี่หลานทำอะไรลงไปนี่
ทำอะไรลุงผมไม่รู้เลยแกแอบไปเอา
เรารวยขึ้นนะ
เฮ้ยลุง แกไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าแกทำอะไรลงไปแกบังอาจไปบุกรุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะแกโดนดีแน่เจ้าแสมมี่เลย
โดนอะไรลุงผมไม่เคยโดนอะไรเลยเนี่ยผมได้สมบัติมาเนี่ย
เออเนี่ยเราได้มาเยอะแยะเลยนะลุง
โถ่เอ้ยป่าสองคนก็ไม่รู้เลยเนี่ยโอ้บักซบไอ้
อ่ะลุงเอาไหม
อ่ะลุงผมให้อ่ะเอาไป
ไม่เอาฉันไม่เอาคือไปเลย
เอาคืนมากันอ่ะ แล้วลุงแล้วทำไม ข้างหน้าเขาขนออกไปแล้วเหรอลุงบ้านลุงอ่ะ
ให้แล้วพวกเธอสองคนไปทำบ้านใหม่ให้ลุงซิ
ทำไมลุงไม่จ้างคนอื่นล่ะ
ไม่เอาเสียตังค์น่ะไหนๆก็นะไปสร้างลุงด้วยไปพูดแล้วบายบายเจอกัน
ไปก็ได้วะ ต้องสร้างบ้านให้ลุงเหรอวะเนี่ยทำไมลุงไม่สร้างเองวะเนี่ยลุง ใช่ป่ะไอ้ถามมันลุงทำไมลุงไม่สร้างเองลุงครับแล้วทำไมถึงพวกเราไปถึงลบหลู่ศักดิ์สิทธิ์ครับมันมีอะไรเหรอครับ
นี่พวกเธอไม่รู้จริงๆหรอ ไอ้นั่นนะมันเป็นตำนานเรียกว่าผีเปรตหัวลำโพง
ฮะ ผีเปรตหัวลำโพง ไอ้เหมือนไอ้ลำโพงที่เราเจอปลาใช่ไหมใช่ไหม
ใช่หรอ
เจอ
นั่นแหละพวกเจอพวกแกโดนดีแน่เอาเป็นว่าพวกแกไปสร้างบ้านก่อนไปนะเห็นเขาบอกว่ามันมีภัยพิบัติด้วยนะเป็นน้ำท่วมสึนามิอะนะสึนามิผีเปรตหัวลำโพงอะ
มันจะมีได้ไงลุงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
มีจริงๆนะอย่าพูดมากไปสร้างไป
นะครับลุงมีกระโดดลิ้นด้วยเมื่อกี้ไปต้องสร้างบ้านเพื่อกันสึนามิเหรอบ้าหรือเปล่า
ใช่
ไปในกล่องมีอะไรบ้างฮะในกล่องมีของเต็มเลยป้านี่ไง
ว้าว
โอ้ทำไมสีน้ำตาลนะ
เตรียม
ใช่แล้ว ป้าพี่ว่าเราต้องเริ่มสร้างกันแล้วนะวันนี้ทำไมเราต้องสร้างทำไมลุงไม่จ้างคนว่าจะสร้างได้เพชรมาเพชรก้อนหนึ่งมันได้เป็นล้านเลยใช่ป่ะเนาะใช่ไหม
ใช่เราเอาเพชรไปจ้างคนได้
นั่นดิไอ้ป้าเดี๋ยวรอป้าเราทูดเดี๋ยวพี่ไปขอที่ขุดลุงมะขามกัน นี่ไงป้าได้แล้วป้านี่เอาไปนี่ลุงมะขามให้มาแล้วเอาไปขุดนะไปเริ่มสร้างดีกว่านะครับมาพร้อมเลยนะฮะชึบชึบคิดว่าทุกคนคิดว่าพวกผมจะสร้างบ้านสวยไหมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับปาคิดว่าเราสวยไหมรอบนี้น่าสวยอะ
รอบนี้เรา
ใช่ละเฮ้ยพี่อยากสร้างอะไรใหม่ๆว่ะปาแบบลองสร้างแบบ2ประตูไหมตรงนี้2ประตูไหมลอง2ประตูดิลอง2ประตูนี่แค่2ประตูทุกครับนี่เหมือนห้องน้ำเลยไหมเนี่ย เฮ้ยใช่มันมีห้องน้ำไม่เหมือนกันปามันแบบทำเป็นนี่ก็ได้นะเป็นพื้นไม่ห้องน้ำไปถึงว่าพี่ไปถึงบ้านเราเนี่ยเหมือนห้องน้ำเลยนะเลยแบบเป็นห้องน้ำเราทำพื้นกับไอ้นี่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนแล้วกันนะแบบเป็นพื้นอ่ะเป็นสีอื่นนะตัดสีหน่อยๆได้เลยนั่นเดี๋ยวพี่ทำโครงกรอบเองแล้วกันนะโอเคทุกคนนะมาเริ่มจากตรงนี้นะฮะทำเป็นกรอบแบบว่าทำเป็นบ้านสไตล์เลยดีครับ modern ไหมทุกคน modern ดีกว่านะครับ ทุกคนก็
น้องถนัดตกแต่งนะ
ได้เลยนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับเพื่อเราจะได้ทำบ้านหลังนี้ให้มันสวยๆงามๆเองนะฮะก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอกับสึนามิอะไรนี่ครับนะฮะโอ้ปาคิดว่าไงฮะนี่เราย้ายมาหลายเมืองแล้วนะเราหนีสึนามิมาแหละใช่ไหม
แบบเหนื่อยแล้ว
เยอะบ่อยมากฮะใช่แล้วเหนื่อยจะจัดเลยทุกคนครับมาผมไม่เคยสร้างบ้าน modern สไตล์ที่แบบว่าเป็นนี่เลยนะเป็นแบบสีน้ำตาลล้วนนะฮะปกติจะสร้างสีอื่นนะทุกคนนะรอบนี้จะสร้างสีน้ำตาลล้วนก็จะเป็นไงก็ดูดีกว่านะทุกคนครับมาเฮ้ยเดี๋ยวผมกระโดดขึ้นยังไงวะเนี่ยชึบโอเคเราวางอย่างนี้ทุกคนครับนี่เราต้องวางจากข้างหน้านะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
modern เนี่ยผมเคยไปบอกหลายคลิปนะทุกคนครับก็คือเวลาเราสร้างสไตล์ modern เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเครียดเลยนะครับว่าเราต้องวางแผนยังไงในการสร้างบ้านนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในใจเราแน่นอนทุกคนครับมันอยู่ในสไตล์เรานะฮะอยู่ในหัวเรานี่นะครับ
ใช่แต่มันก็จะผุดออกมาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่แล้ว สร้างอย่างก็ได้ให้มันดูสวยๆทุกคนครับแค่นั้นแหละฮะนี่คือสไตล์ modern ของพวกเรานะฮะมาเริ่มตรงนี้แล้วก็หูยนี่แค่เริ่มมาก็แบบว่าเริ่มแจ่มแล้วทุกคนนะโอเคเพราะว่าเราทำเดี๋ยวโอเคเราทำบันไดก่อนดีกว่าบันไดรู้สึกจะมีนะในนี้มีไหมลุงก็ได้ให้มาไหมลุงมะขามมีนี่มีบันไดจริงด้วยนะฮะโอเคฝากไว้ครึ่งหนึ่งครับเออพี่ปาใช้
ลุงนี่ให้ของมาเพียบพร้อมเลยนะเนี่ย
แน่นอน ครบนะฮะรอบนี้ของครบนะลุงบอกของครบแน่นอนนะฮะแล้วก่อนนี่เคยขอลุงเพิ่มนะขอบ่อยมากเลยนะฮะสุดท้ายลุงก็ให้มานะฮะลุงเป็นคนดีจัดเลยนะทุกคนครับโอเคระวังงี้ชึบโอเควางเรียบร้อยวางนี่ต่อเรียบร้อยวางงี้นี่คือชั้น2เราไม่ต้องมา2ชั้นไหมป่าเนาะโอเคเนาะ 2ชั้นโอเคกำลังโอเคเลยอันนี้เราอยู่ชั้นไหนชั้นโอเคขึ้นไปสักชั้นหนึ่งนะฮะกำลังดีประมาณนี้โอเคประมาณนี้ครบแล้วฮะแล้วก็วางเป็นพื้นเป็นสีนี่แล้วกันนะครับพื้นหลังคานะตรงนี้โอเคเราต้องแต่งไปเลยแล้วหลังคานะชึบชึบปาฝาแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะฮะเฟอร์นิเจอร์อยู่ในกล่องเลยครับโอเคบ้านเราประมาณนี้นะฮะเราดูจากตรงนี้
ใช่แล้ว สองชั้น
โอเคแล้วก็ขึ้นตรงนี้มาชึบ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 นี่นี่โอเคประมาณนี้เราก็ฝ่าไปทางนู้นชึบชึบชึบโอ้โหมีการฟาบิดในการต่อชึบแล้วก็ขึ้นตรงนี้ชึบโอ้โหเป็นไงฮะเทคนิคการสร้างอย่างนี้นะฮะโคตรไวเลยฮะทุกคนใช่ไหมฮะใช่แล้วฮะคุยกันไหมเนี่ยใช่แล้วครับ
อ่า ใช่ใช่แล้วใช่แล้วนี่มันต้องทำแบบนี้
ชึบ ชึบ ชื่อมาตรงนี้ก็ตรงนี้แล้วก็เป็นนี่เพราะผมต้องต่ออย่างนี้เพิ่มทุกคนครับนี่นิดนึงไม่เอาฮะโอ้ยโอ้โหตกอย่างเดียวเลยพี่ว่ามันสร้างยากมาเลยป่ะนะไม่เสมือนเหมือนที่เรา game mode 1นะฮะเวลาเล่นอ่ะใช่ไหมทุกคนใช่ฮะชึบโอ้ชึบโอ้อย่างนี้อ๋อนี่ยังไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ยแค่แบบสวยแล้วครับทุกคนดูไหนดูดิว่ะมันดูเท่นะทุกคนนะเท่นะพวกเราเนี่ยสร้างโคตรเก่งนะทุกคนครับโคตรเก่งทุกคนคิดเหมือนกันไหมฮะใช่ฮะขอบคุณมากเลยฮะคุยกันไหมนะหมายถึงว่าคุยคนดูนะฮะโอเคเราวางพื้นตรงนี้ต่อนะครับ
อืมใช่แล้ว อุ้ยสวยอะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวน้องปูพื้นต่อ
ที่ตรงนี้โอเคเราปูไปปูพื้นปูพื้นปูพื้นจะจัดปูพื้นจะจัดเลยนะครับโอเคผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคทุกคนโอเคไหมฮะน่าสวยนะฮะตรงนี้แล้วก็ถ้า
อืมใช่
สองเนี้ยตอนนี้มันจะดูแปลกๆไหมทุกคนเพราะปกติ modern เขาไม่ก็ตกแต่งตรงนี้
อุ้ยพี่แซมรู้สึกว่าเราสร้างบ้านไวมาก
เฮ้ย สวย ใช่ไหมนี่เรา game mode 0นะครับทุกคนไม่ได้ game mode 1นะฮะเนี่ยโอ้โหแต่ว่าจัดแต่ลุงมะขามก็เต็มของมาค่อนข้างจะดีสำหรับเราเลยนะทุกคนครับ
ใช่ใช่รอบนี้ถือว่าดี
แต่ผม งงทุกคนครับว่าทำไมถึงที่เราไปเอาเพชรมาเนี่ยทำไมถึงมันเป็นการลบหลู่นะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเขาบอกว่าจะลุงบอกจะมีผีเปรตหัวลำโพงผมไม่เชื่อนะครับเพราะผมเจอผีเปรตหัวลำโพงในตำนานเดียวนะฮะใน
ใช่
YouTube อะไรประมาณนี้นะไม่เคยเจอตัวจริงนะฮะมาดูว่าวันนี้เราจะเจอตัวจริงไหมนะฮะผมว่า น่าจะยากนะฮะเพราะผมเป็นคนดวงดีนะฮะไม่ค่อยเจอผีแต่ไม่เจอจะดีกว่านะฮะบอกเลยตรงนี้ตอนนี้เป็นทางแบบเป็นขึ้นอะไรสักอย่างนะตรงนี้เอาแบบเอาไว้ชมวิวเอากระจกมาปิดประมาณนี้นะแล้วก็ตรงนี้โอเคเรามาเริ่มวางจากตรงนี้ดีกว่านะครับเราเริ่มจากวางไอ้นี่ก่อนโอเคฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทุกคนตรงนี้โอเคฝั่งนี้เราก็ต้องทำเป็นคล้ายๆแบบ modern นิดหนึ่งนะทุกคนนะโอเคตรงนี้แล้วเราก็ต้องวางเสาตรง ตรงนี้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 เชิบเชิบโอเคตรงนี้มาโอเคเราเรียกฝั่งทางฝั่งนู้นฝั่งนี้เท่ากันนะครับทุกคนโอเคเท่ากันแล้วครับ
เดี๋ยวต้องทำหน้าต่างอีก
อย่างนี้จัดไปฮะโอ้เราทำอีกนานเลยนะทุกคนนะครับกว่าจะเสร็จนะฮะผมคิดว่าเดี๋ยวเราค่อยตัดไปทีตอนที่เราตอนที่เราสร้างบ้านเสร็จก่อนแล้วเราค่อยตัดทีตอนที่ใส่เฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะเพื่อเราจะได้มารีวิวบ้านเราจะเป็นยังไงเองนะครับโอเคตอนนี้ยังไม่ตัดตอนนี้
ค่ะ ได้แล้วโอ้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 ย
ใส่สักนิดก่อนแต่มันดูแบบว่าเป็นบ้านจริงๆของเรานี่นะฮะ
พี่แซมไม่ต้องเติมนะข้างๆมันน้องจัดเรียงมันไม่
ได้เลยได้เลยโอเคเดี๋ยวพี่เติมตรงนี้ก่อนนะเติมต่อเติมอ๋อต่อเติมตรงนี้โอเคเราวางเสาตรงนี้นะฮะทุกคนโอ้โห สวยจัดจ้านแบบประหลัดบอกเลยฮะ
ต้องขุดอันนี้
ชึบ ชึบโอเคแล้วเราวางนี้แล้วเราก็วางตรง
เป็นกรอบ
นี้ตรงนี้โอเควางนี้มาชึบชึบชึบนี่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 เฮ้ยวันนี้เราสร้างไวนะพูดถึงใช่ไหมทุกคนนะฮะคุณคิดว่าสร้างไวไหมครับใช่ครับผมสร้างไวมากเลยทุกคนคิดว่าพวกผมนี่จะรอดจากที่นี่ไหมฮะคอมเมนต์ได้นะครับโอเคโอ้โห
ใช่ เฮ้ย
ข้างๆนี้ก็ดูอลังการเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะดูสวยเจมๆจริงๆเลยโอเค เสร็จแล้วนะครับเหลือแค่วางกระจกนิดหน่อยนะครับโอเคนั่นผมว่าเราตัดคลิปแล้วก็มาเจอทีตอนที่เฟอร์นิเจอร์บ้านเราเสร็จเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาหรือก็ดูกันว่าถ้าเราสร้างบ้านเสร็จเนี่ยจะมีตัวอะไรมาหาเราหรือเปล่า let's go โอเคไปบ้านของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม นี่ทุกคนดูครับผมเป็นไงฮะสวยไหมฮะดูเฮ้ยเหมือนบ้านช็อกโกแลตเลยไหมทุกคนคิดว่าไหมนะฮะ
เนาะ
มองไปมองมาเหมือนช็อกโกแลตนะบ้านเนาะดูดิดูภายนอกนะโหตรงนี้กระจกโคตรเท่ฮะภายตรงนี้โอ้โห
สวยเลยอ่ะ
modern จะจ่าเลยทุกคนครับดูดินะฮะป้าดูข้างในมาเรารีวิวที่อย่างนะครับนี่เข้ามาเลยฮะตรงนี้นะฮะก็ดูครับผมเข้ามานะครับข้างในก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะทุกคนประมาณนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้ห้องอะไรห้องครัว
ไหน ค่ะห้องนั่งเล่น มีห้องครัว
นะฮะห้องน้ำด้วยตรงนี้นะครับผมนี่ฮะมีห้องน้ำด้วยครับ
ง่าย ห้องน้ำใต้บันได
ใช่แล้วห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะฮะประมาณนี้ครบ
นี่ มีมูลี่ปิดไว้นะคะเพื่อไม่ให้เห็นจะมูลี่มูลี่
ใช่แล้วบุรี เลยไปข้างบนด้วยข้างบนนี่ข้างบนจะเป็นห้องนอนเป็นห้องแบบตรงนี้จะเป็นดูทีวีส่วนตัวใช่ไหมตรงนี้
อ่ะ ใช่แล้วค่ะโซนส่วนตัวเนาะ
นี่ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะฮะนี่สไตล์ modern จัดเลยทุกคนครับนี่ฮะ
ว้าว
ก็มีเตียงให้นอนตรงนี้ครับผมแล้วก็มีเตียงนะฮะ
ตื่นมาเล่นคอมได้เลยค่ะ
ใช่ฮะเล่นคอมได้เลยก็มีชั้นวางของมีหนังสือที่สามารถเปิดกระปุกได้ตรงนี้นะไปเปิดได้ด้วยก็เท่
<chuckles> ใช่ ระวังนอนกลิ้งตกบันได
มันกิ้งตกด้วยนะโคตรเท่นะฮะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปบอกถามลุงมะขามว่าลุงมะขามเมื่อกี้รู้สึกว่าเขาไปข้างนอกใช่ไหมเอาปลา
ใช่
ลุงมะขามไปไหนแล้ววะปลาเฮ้ยปลาข้างหลังเราเนี่ยเฮ้ยน้ำอะไรอ่ะเฮ้ยสึนามิมาแล้วปลาพี่เป็ดด้วยออกไปปลาพี่เป็ดมาจริงด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาได้ไง
เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วอุ้ยน่ากลัวอุ้ยเสียงแหบเลยพี่ปลาพี่เป็ดเต็มเลยปลาเฮ้ยออกไปนะเดี๋ยวทุกคนก่อนเอ้ยออกไปปลาเนี่ยในกล่องเรามีอาวุธอยู่อาวุธเรียบร้อยใส่เรียบร้อยปังตอเอากระสุนหมดปลาอยู่เต็มบ้านเราเลยอ่ะ
ต้องเป็นชุดด้วยเหรอต้องใส่ชุดด้วยเหรอ
ใส่ด้วยก็ดี
<chuckles> ชุดอะไรอะ
มันไม่รู้อ่ะเห็นลุงเขาให้มาปลาดูดิสึนามิมันเหมือนน้ำโคลนเหมือนน้ำอะไรสักอย่างเห็นปะน่ากลัวว่ะปลาทำอะไรสองเหรอเฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมันไปนึงใส่กระสุนใส่กระสุนมันไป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 
ลุงให้อะไรมาเนี่ย วุด
ยิงมันลอยไปอยู่คือลอยไปแล้วปลาน้ำสึนามิโคลนน้ำสึนามิของไอ้พี่เป็ดแน่เลยปลาพี่เป็ดเต็มบ้านเราเลยข้างๆบ้านเนี่ยเดี๋ยวพี่ลูกโจกตีมันก่อนนี่มาดิมาดิ
โอเค โอ้ย โอ โอเค โอ้ยแล้วน้ำไม่ทะลักมาเหรอหมดแต่ต
มาดิมาดิ ลืมนึกเลย
ี
ลืมเลย
หมดแต่ตีผีเป็ดงั้นเราต้องวิ่งออกไปดูข้างโอ้ข้างนอก
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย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 ปลา
ผีเป็ดโอ้โทษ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 
โอ้ยเข้ามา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 
โอ้ยโอ้ย
ปลาลงมาด้วยลงมาด้วยปลาชิบหายแล้วทำไงดีอะพี่เป็ดมาเต็มเลยปลาพี่เป็ดไปไหนหมดแล้ว
นี่ โอ้
อยู่ข้างๆบ้านเราหมดเลยตอนเนี้ยปลารู้สึกว่าเฮ้ยปลาน้ำมาแล้วมานี่เอานี่ไปยาในกล่องเป็นยาวิเศษกินแล้วเพิ่มเลือดไอ้มันเพิ่มทำให้นั่นได้ปลาบ้านเราจมน้ำหมดเนี่ยออกไปสู้พี่เป็ดเลยแล้วกันนี่เข้ามาเข้ามาเข้ามานี่เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิปลาพี่เป็ดมันเดินหาเราไม่ได้มันติดน้ำมันติดน้ำมันติดน้ำ
พี่แซมข้างหลัง โอ้ หายใจ โอ้ นี่แน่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  ช่วยเรา
อุ้ยน้ำโคลนผีเป็ดทุกคนครับ
ระเบิดใช่ไหม
อุ้ยฆ่ามัน
เจ้าผีเป็ดเจ้าผีเป็ด
ตายซะผีเป็ด นี่
โอ้ my god
ปลามันลอยขึ้นน้ำไปแล้วปลาลอยขึ้นไปหมดแล้วลอยขึ้นไปหมดแล้วน่ะ
โอ้
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เราต้องเคลียร์ก่อนไม่งั้น
นี่นี่
มันจะไปกินคน
นี่ ทุกคนครับมันคือสึนามิผีเปรตนะฮะผีเปรตหัวลำโพงเข้ามาดิเข้ามาดิยิงมันปลาหลบ
ก็ได้นะ โอ้ เสียงปืนเหมือนเสียงประทัดเลย
ปลาบ้านเรามันกำลังจมน้ำบ้านเรา ไม่นะ
ไม่นะบ้านอุตส่าห์สร้างมา
อุตส่าห์สร้างมาตั้งนานโอ้ยโถ่เอ้ย สร้างบ้านปลายิงมันยิงมันยิงมันนี่นี่นี่ยิงยิงยิงหมดยิงหมดยิงหมดนี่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 ตายซะผีเปรตนี่ยิงไปตั้งไกลยิงไปหมดให้ปลาโอ้โหบ้านเราไม่นะพอเรากินยากันน้ำมาเราเข้าไปดูในบ้านเรากันเดี๋ยวเข้าไปดูเร็วดูนะผีเปรตมันทำลายบ้านเราหมดเลยฮะทุกคนโอ้โหดูฮะเฟอร์นิเจอร์ครับทั้งหลังก็กลายเป็น
รีบเคลียร์รีบเคลียร์ โอ้
อะไรหมดเลยปลาห้องน้ำรอดไหม
โอ้หายใจตรงไหนได้บ้างอะ
ห้องน้ำรอดห้องน้ำรอด ไม่ เมื่อกี้ยาที่เราให้ไปมันเป็นยาดำน้ำไม่ใช่หรออ๋อเนี่ยบ้านนี่
เนาะแต่ถ้าสมมติเราต้องการออกซิเจนหรือยืนอะไรตรงนี้
ห้องน้ำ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 ตรงนี้ตรงนี้
ห้องน้ำ
ห้องน้ำรอดเฉยเลยคนครับดี ว่ะ
โอ้
ตดได้อยู่ตดได้อยู่
โอ้ย
พอดูข้างบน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 ตรงไหนรอดไหม
เราว่าเราน่าจะ ลืมตัวไปเลยอ่ะเราไปทุบกระจกทำไม
ใช่ลืมว่าทุบกระจกกันนี่ใช่แล้วพี่ปาข้างบนรอดห้องนอนรอด
อ่ะ รอดเหรออ๋อ
นี่มีอยู่นิดนึง
ห้องนอนอุ้ยอุ้ย
ยังมีที่หลบเว้ยดูนะยังมีที่หลบมานิดนึงเห็นปะต้องเยอะตั้งแยะโอ้พี่ปาพวกไอ้พวกเปรตมันอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้
น่าจะอยู่บนเหนือน้ำแล้วมั้งอยู่ข้างบนน้ำหรือเปล่า
นั่นดิไปลองขึ้นไปดูกันขึ้นไปดูกันขึ้นไปดูกัน
โอเค
โหดำน้ำไปไกลเลยทุกคนครับถ้าไม่มียานดำน้ำนี่คือตายแน่นอนนะฮะบ้านลุมไอ้ปลาร้านลุมมะขามหายไปแล้ววะร้านลุมมะขามฮะลุมมะขามมันหนีไปแล้วโอ้ทุกคนดูซึมิดิซึมิโคตรเท่ทุกคนดูดิซึมิเป็นคล้ายๆโคลนดำๆนะฮะทุกคนโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ยิงทิ้งเลยแล้วกันครับนี่เดี๋ยวเข้ามาโอ้ปลาขึ้นไปข้างบนนะ
โอ้ยโอ้ย ใช่ โหเลือด เอ้ย โอเค มันมีตัวหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ในเนี้ย
มีหรอมีหรอซ่อนในน้ำไหมมีไหม
ใช่น้องเห็นแวบ
มันอาจจะตายกันหมดเลยก็ได้นะฮะจมน้ำตายนะฮะซึมิโคลนไปทุกคนครับขึ้นไปข้างบนกันเถอะไปเร็วไปเร็วไปเร็วทุกคนเป็นยังไงกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นี่นะครับก็ใครชอบคลิปสึนามิแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ๆโอ้ย
subscribe ด้วยกันนะครับทั้งสองช่องเลยทั้งพี่ปาแล้วก็พี่แซมด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะคราวหน้าอยากทำอะไรเกี่ยวกับสึนามิก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผมโอ้โห
บ๊ายบายค่ะเอ้า
บ๊ายบายดูดิ ดูนะเรามาดูรีวิวทุกคนครับดูสึนามินะฮะเป็นสึนามิโคลนที่มาจากของไอ้สึนามิโคลนจากไอ้ผีเปรตหัวลำโพงจริงๆนะครับทุกคนนะสึนามินี่นะฮะเป็นไงทุกคนครับดูดิ
ว้าว ใช่ โหดูดิบ้านเรา
ดูดิฮะ ไอ้ที่
คือมันกินบ้านเราไปแล้วพี่แซม
ไปปะ สังเกตป่ะมันไม่ใช่น้ำธรรมดาเว้ยทุกคนเห็นป่ะมันจะหนืดเว้ยมันจะหนืดกว่าเดิมเห็นป่ะเพราะว่ามันเป็นโคลนมันเป็นโคลนจากสึนามิเองครับมันเป็นสึนามิโคลนเอาง่ายๆเลยนะฮะสึนามิจากผีเปรตเองนะครับ
จะหนืดมาก
ตอนนี้ผีเปรตไม่รู้มันตายไปไหนหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวมันก็โผล่มานะทุกคนมันโผล่มาเรื่อยๆเองนะฮะโอเคทุกคนบ๊ายบายแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไว้เจอใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับผมโอ้โห
อืม ใช่ บ๊ายบายครับ
โคตรเสียดายบ้านหลังเมื่อกี้เลย